รวมท่าโดนแดกสุดอันตราย ที่รับรองครับว่าทหารท่านไหนโดนท่าเหล่านี้เข้าไปเนี่ยจะต้องซีดออกมาอย่างแน่นอน การธำรงวินัยหรือว่าการโดนแดกนับว่าเป็นหนึ่งในมิตรภาพดีๆที่ครูฝึกจะทำการบรรเลงแล้วก็ประเคนให้กับผู้รับการฝึกแถมการแดกเนี่ยก็มีการอัปเดตท่วงท่ากันอยู่ตลอดเวลาด้วยท่าไหนอันตรายหรือท่าไหนไม่เป็นประโยชน์เนี่ยก็สั่งห้ามปฏิบัติทันทีบวกกับสื่อโซเชียลที่ร้อนแรงทำให้การจะแดกท่าอะไรที่มันโหดๆเนี่ยก็ต้องน้อยลงกว่าเมื่อก่อนไปด้วยครับมั้งนะเอาเป็นว่าวันนี้ครับ Valor Story ได้รวบรวมท่าโดนแดกที่ค่อนข้างอันตรายที่ทหารไทยยุคเก่าๆหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดียังไงก็มาชมกันเลยครับ 1. ท่าปั้มน้ำครับเผื่อใครที่ไม่รู้จักครับท่าเตรียมของมันเนี่ยก็คือเราต้องนั่งยองๆเหมือนนั่งอึนั่นแหละครับแล้วก็เอามือทั้งสองข้างประสานไว้ตรงตาตุ่มหรือว่าจับที่ข้อเท้าก็ได้ครับการปฏิบัติจากนั้นเนี่ยก็ง่ายๆครับเราต้องยกก้นขึ้นมาให้สุดจากนั้นก็ย่อขาไปอยู่ที่ท่าเตรียมเหมือนเดิมแค่นี้เองครับจบคราวนี้จะโดนสั่งกี่ยกเนี่ยก็ต้องปั๊มไปจนกว่ามันจะครบนั่นแหละครับส่วนความอันตรายของท่านี้เนี่ยคือการที่เราต้องย่อขาขณะที่ลำตัวอยู่ในท่าแปลกๆถ้านึกไม่ออกว่ามันแปลกยังไงเนี่ยลองนึกภาพท่าย่อที่ถูกต้องอย่างท่าสควอตดูครับจะเห็นว่าตำแหน่งของลำตัวเนี่ยจะแตกต่างจากท่าปั๊มโดยสิ้นเชิงการก้มตัวแบบโคตรต่ำแล้วย่อขาสั้นๆลงแบบนี้เนี่ยจะเพิ่มภาระให้กับหัวเข่าแบบร้องขอชีวิตทำให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่ายถึงแม้ว่ามันจะเป็นท่าที่สร้างความหวาดกลัวได้เป็นอย่างดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็น่าจะถูกสั่งห้ามปฏิบัติไปแล้วนะครับ 2. ท่ากอดคอลุกนั่งครับนี่คือท่าสุดคลาสสิกที่ดูผ่านๆเนี่ยเหมือนจะเป็นท่าสร้างความสามัคคีให้กับกำลังพลแบบสุดๆเพราะว่าเราเนี่ยต้องกอดคอกับเพื่อนทั้งแถวจากนั้นก็นั่งยองๆแล้วก็ลุกขึ้นยืนไปพร้อมๆกันแต่ว่าถ้าเราดูดีๆนะครับตอนย่อขาลงไปเนี่ยเราไม่ได้ยืนในตำแหน่งที่ถูกต้องอีกนั่นแหละครับลองไปเทียบกับท่าสควอตอีกทีจะเห็นว่าเราเนี่ยแทบบังคับลำตัวไม่ได้เลยเพราะว่าต้องเอาแขนเนี่ยไปคล้องคอเพื่อนข้างๆเอ็นไปข้างหลังบ้างเอ็นไปข้างๆบ้างไม่เหมือนกับท่าสควอตแล้วก็แยกขาแบบเหมาะสมทำให้หัวเข่าเนี่ยไม่รับภาระหนักเกินไปก็เลยทำให้ท่านี้เนี่ยต้องเสี่ยงบาดเจ็บหัวเข่าอีกนั่นแหละครับท่าอื่นๆที่คล้ายกันอย่างโดดกบหรือว่าท่าพรมสี่หน้าเนี่ยก็แย่พอกันครับปฏิบัติเยอะเกินไปก็เป็นอันตรายต่อร่างกายได้นั่นเองครับ 3. หัวปักหรือว่าปักฉมวกครับท่านี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรต้องอธิบายแล้วมั้งครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นท่าสุดคลาสสิกที่ปฏิบัติตามๆกันมาแต่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาในปัจจุบันเนี่ยก็พิสูจน์ได้แล้วนะครับว่ามันเสี่ยงบาดเจ็บได้ง่ายตั้งแต่หัวยันหลังแถมหนังศีรษะของท่านๆเนี่ยอาจจะเป็นแผลจนผมไม่ขึ้นมาอีกเลยก็ได้ครับแต่ยังไงก็ตามครับทางกองทัพเนี่ยก็สั่งยกเลิกท่านี้ไปเหมือนกับท่าอื่นๆเรียบร้อยครับไม่มีแล้วครับไอ้ท่าปักหัวเนี่ยข้อ 4 แถกปลาหมอครับถ้าถามว่าอันตรายไหมเนี่ยก็ต้องแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าสิ่งที่รับรองได้เลยก็คือท่านี้เนี่ยมันเจ็บแสบตั้งแต่หัวไหล่ยันไหปลาร้าแแน่ๆครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเอามือไขว้หลัง แล้วเอาหัวไหล่เนี่ยกระดึบกระดึบซ้ายขวาไปบนพื้นจนกว่าจะถึงที่หมาย แล้วยิ่งถ้าเป็นพื้นปูนนี่รับรองว่าหลังปิดสถานการณ์ร่างกายของท่านเนี่ยต้องได้รับประทานเบตาดีนแน่ๆครับ 5. ถ้าเขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปเถอะครับท่านี้เนี่ยต้องบอกว่าทหารที่ไปฝึกโดนกันบ่อยครับเรียกได้ว่าเจาะเกราะแบบไม่ต้องสนพลังป้องกัน บาดเจ็บแบบจังๆ เข้าที่หัวใจแบบเต็มๆครับแต่ว่าข้อดีของการอกหักตอนเป็นทหารเนี่ยก็คือยังไงยังไงก็ยังมีเพื่อนคอยปลอบใจอยู่ตลอดครับ เพลงมา ออกศึกข้านึกแต่ลบ แต่ลบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น ครีเอทีฟให้กูทำอะไรวะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วท่าเหล่านี้เนี่ยก็ยกเลิกไปแทบทั้งหมดแล้วครับ เพราะว่ากองทัพของเราเนี่ยปลอดภัยโปร่งใสแบบ 300 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ใครที่เคยเป็นทหารยุคเก่าแล้วอยู่ทันท่าพวกนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ หรือว่าใครที่เคยโดนท่าอื่นที่โหดกว่านี้เนี่ยก็มาขิงกันหน่อยเหอะ อยากรู้ครับว่าจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฮัลโหล 2024 ปีนี้ Clearance Sale ลดสูงสุด 75%และเข้าร่วมมากกว่า 40 แบรนด์ เฮ้ย เยอะไปปะ แอบกระซิบนะคะว่ามี 511 คอนดอร์แล้วก็วิกทอสด้วย เริ่ม 15 มีนาคม ไปจนกว่าสินค้าจะหมดทุกช่องทางที่ขึ้นตามนี้เลย ไป
ตอนนี้เนี่ยร้านเรามีโปรโมชั่นเฟี้ยวๆมานำเหนอครับ ถ้าซื้อเสื้อยืดสกรีน 1 ตัว แถมฟรีไปเลยอีก 1 ตัว ทุกแบบทุกสีทุกไซส์ก็ 1 แถม 1 หมดเลย มาดูมามองกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากลองเนี่ยก็มาที่ร้านได้เลยนะฮะ มาอุดหนุนกันเยอะๆเด้อ